ซื้อปลาทูมาอย่างนั้น
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีน้องพ่อขายซุปปูซุปเลยครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวช่วยถือค่ะ
สำหรับตอนนี้บุญมาก็ยังอยู่ที่บ้านพี่นงเยาวนะครับกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับผม
อ่ะพี่นาง
พี่นงเยาววันนี้ได้อะไร
จ๋า
อะไรเยอะแยะเลยครับพี่
เยอะแยะเลย
โอ้ยจักอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
พี่นงเยาวถ่ายรูปหนะครับหนึ่งสองสองนิ้วสองนิ้วเออนี่ขอบคุณพี่นงเยาวนะครับผม
ของฝากเยอะแยะเลยบูมเอ้ย
พี่นงเยาวได้มีของฝากเยอะแยะเลย
เอาไปใส่รถจะหมด
อันนี้อันนี้บูม
อันนี้ของบุม
แล้ว
บูมมาฝาก
อันนี้สั่งของ
อันนี้สั่ง
อะโวคาโด
สั่งนะครับผม
เนี่ยบูมน้อย
มีอะโวคาโดนะครับ
อะโวคาโดมีมีทุก
แล้ว
ผม
คน
ก็
อ่ะ
มีทุกถุงนะ
ค่ะ
มีทุกคน
นี่เต็มหลังรถเลย
สาม
มีมี
อ่ะ
ค่ะ เอาลงไปหนูเต็มรถเลย
มีอ่ะจัดให้สามบ้านจัดให้สามบ้านถั่วนี่ก็ปลูกเองนะอะโวคาโดอะ
อ่า แล้วก็มี
ปลาหวานน่ะได้เอาไปไว้ย่างกิน
มี เขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่
ค่ะแม่
เทียนท้อไม่ต้องถ่ายนะครับเทียนท้อใช่ไหมครับ
อันนี้มดขึ้นมันก็ธรรมดาเราของทะเลวางไว้ค่ะ
โอ้โห
เป็นขนมค่ะกินขนมเราจะกินข้าว
อื ม
เอาไปเถอะ
ยังมีนะครับของฝากกล้วยนะครับ พี่นงเยาก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเป็นตัวอย่างของบุคคลอีกท่านหนึ่งที่แบบ อันนี้บูมไม่ได้อวยนะ อันนี้พูดความจริงที่แบบน่าเป็นตัวอย่างหนึ่ง
เซียนท้อเนาะค่ะขอบคุณแม่น้องยาวเด้อ
หนึ่งเลี้ยงหมาไม่รู้กี่ตัว FC
เสียงท้อ
กินสุกหวาน
เลี้ยงหมาไม่รู้กี่ตัว แล้วก็อะโวคาโดนะ
อยู่บ้านบ่เคยมีบ่เคยเห็นบ่เคยได้
เซียน
ปลูกอะโว
กินเพิ่ง
ท้อ
คาโด
ก็สิได้มากิน
อ่าหรือม่อนไข่
แล้วก็แบ่ง
อ๋อมอนไข่
แบ่งชาวบ้านแบ่งเพื่อนพี่น้องกินหมดเลย
อ่าครับ
แล้วก็ อ่า
นี่ยังเต็มต้นอยู่ต้นเดือน
ปลูกผักสวนครัวต่างๆนะครับ
คนจังไดสิเอาเมื่อเบิด
อยู่แบบพอเพียงนะครับ อยู่แบบพอเพียง
บุมน้อยเดี๋ยวค่อยออกรถมาขนซอยอีกเนาะปุ้มเดี๋ยวค่อยออกรถมาขนซอยอีกเนาะ
ไม่อู้ฟู่ไม่หรูหรา ฮะ เอาช้อนที่ออกรถ โอเค เอาเอาซาเล้งไปเทิร์นค่ะ
เมื่อใดเหรอ เนาะ
ขยับรถหนี
ค่ะ มีต้นเก๊กฮวยด้วย
ขอบพระคุณของฝากนะครับ นี่นะครับ
ระวังลื่นนะไม่ใส่รองเท้ากัน
ขอบพระคุณพี่นงยาวนะครับ ผมสำหรับ
เดี๋ยวขยับรถให้น้อง
ของฝากนะครับผม
ฝากทุกคน
ฝากทุกคนเลยนะครับ ฝากป้าถอนแล้วก็
แม่สาด้วย
อ่า ฝากแม่สาด้วยนะครับ ผม ขอบพระคุณพี่นงเยาวมากๆจ้านะครับ
นี่ยังไม่ได้เก็บนะต้นหน้าบ้าน
อ่า ถ้าจะง่ายอ่ะพี่พี่พี่ถอยรถคันนั้นอ่ะไปนู่นละหมวยถอยมาปุ๊บแล้วก็ค่อยๆหักเข้า
ต้นเดือนหน้าจะได้เก็บเพราะอะไรแก่แล้ว
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงไหนที
นี่ เข้านี่ปั๊บอาจจะโยกทีนึงหรือไงก็แล้วแต่
ครบทุกอย่าง
พี่จะรถพี่ไปหลบตรงนี้
พี่ปุ้ยสวัสดีครับอร่อยไหมครับเป็นไงครับไปทำนมมาอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอหายก่อน
โอ้โห
แผลยังไม่หาย
เนี่ยรอเมียผมรอพี่หมายไปทำ
ก็ลูกสาวเดียวเนาะอยากได้อะไรก็ให้หมดแหละ
อ๋อครับ
ให้ลูกแกให้ใครนะแม่เนาะ
พี่หมายทำนม
เออไม่ให้ลูกให้ใคร
มาอยู่ที่นี่ด้วยกันครับพี่ดูพี่ดูแบบ
หมอหมอหล่อ
หมอหล่อหมอหล่อ
ไปหาหมอบ่อยๆก็หมอหล่อ
พี่หมวยอ่ะได้
รอไปสู้บู
โอ้ยอันนี้ก็โอเวอร์
เอ
ยก
อไว้เป็นไงเอามือผู้ชายอื่น
หมอทำนมหวยนะแต่ว่าหมอหมอมันไม่หล่อมันอุ้ย
เอาสู้ซ่าสู้ซ่ากับหมอวะกลัวแล้วแม่ไปเจ็บหัวอ๋อเหรอ
หมอหล่อ แต่ว่าผมหมอหมอหมอหนาตาแก
เราก็ต้องเอาให้หลอกกับหมอดิคอลลาเจนเยอะๆ
นี่นี่จะเก็บเงินมาทำเมโสแล้วค่ะหมอหล่อ
หมอหลอกอันนี้ก็ติดใจหมอ
แต่ถ้าผัวไม่อยู่นี่ดึงมือหมอไว้เลยใช่ไหม
กาก้าก็ติดใจหมอเหรอ
หมอหล่อจริง
แล้วหมอแกแกมือนิ่มมากไม่ต้องยอม
หมอมือเบาหมอคุยดี
อันนี้เราคุยเรื่องนมแล้วเนี่ยคุยเรื่องนมแล้วเนี่ย
กาก้าติดใจหมอใช่ไหมกาก้าติดใจหมอ
เรื่องนมเมื่อวานผมให้น้องทำ
เอาเอาเอาหาย
อ่ะอีกแล้ว
ฉีดโบท็อกซ์
มาเออ
ครีมคอลลาเจน
สดใสอยู่แล้ว
อันนี้ดอกโป๊ยเซียนเนาะพี่พันธุ์เนาะ
อะไร
ต้นโป๊ยเซียน อ๋อเก๊กฮวยโอ้ย <laughs> เอายำได้ก็โป๊ยเซียนอยู่
โอ้
เก๊กฮวย
ใครก็จะเอาดอกโป๊ยเซียนไปต้มกิน อันนี้เก๊กฮวย
เก๊กฮวยเนี่ย
อ่าแต่มันไม่ใช่ช่วงเป็นดอก
อืม
ครับ ไปปลูกไว้สักพัก ปลูกไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเข้าน่าจะช่วงหน้าหนาวนี่ละมั้ง
เนาะ
ใช่เก็บแล้วก็ตากแดดให้มันแห้งๆ แล้วก็
เอามาชูใบอันนี้เนี่ยบ่
แช่น้ำร้อนแช่น้ำร้อน
ใบมันนี่บ่
ใช่ครับ ดอกมันสิใครก็จะไปกินใบเก๊กฮวยก็กินดอก
บ่ ใบมันกินไม่ได้บ่ แย่แล้ว
โอ้
โอ้ ไม่เคยเลยเคยกินแต่ผัก
เออมันใช้ดอกดอกมันจะสีเหลืองๆ
อ๋อ
กลิ่นหอมมันอ่อน แต่ว่าต้องตากให้มันแห้ง แห้งเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำร้อนกินเหมือนชาอย่าเอาไปต้มนะ
อืม
มันจะขิว
อืม
เหม็นขิวอืมไม่ใช่อย่าไปกินใบมัน
กินใบ โอ้ย ต้องบอกอีหลีได้นี่
เออเก๊กฮวยไม่ใช่โป๊ยเซียน
เก๊กฮวยปุยเซียน อ๋อ เก๊กฮวยนะ
เอาของมาไล่สดขายให้ข้างล่าง
ได้ครับ
อันนี้ต้นหนาบ้านเด้อดูหมากนะคะ
ขอบคุณเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดก ข้างหลังบ้านยิ่งดก
ก็ดูเวลามาซื้อของสิรถขี่ไปมา
ค่ะ
แล้วรถน่ะมัน เอ่อถ้าว่าโอเค
ค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเด้อ
โอ้ยของเก็บกันแล้วนี่
โอ้โหใส่ใส่ใส่ทั้งงานเนี่ย
เอาม้วนเข่ากระตา
จะลืมนิ้วน้อยนะ
สายชาร์จพี่บูมลูก
นี่น้อย โอ้โหใส่ชาร์จ
น้ำหนักห้าโลอ่ะตอนเนี้ย
อืม ไป
เอาไว้ในรถหมวยนะ
ได้บาร์บีคิวกลับบ้านละ
เจ๊จะบอกเฉพาะคุณคุณคนนี้คนเดียว
มาคนเอาของโดยเฉพาะได้มานี่นะ
แล้วนะคะวันนี้ครับ
พี่สวัสดีครับพี่ปุ้ยสวัสดีครับพี่
พี่ช่วยค่ะ
ค่ะ
พี่วันสวัสดีครับ
พี่นาง
เดี๋ยวได้ละเก็บกัน
เอาแม่ไปไหนอะ
ค่ะ
หมอหลอกต้องหากันสวัสดีครับ
แม่ไปไหนอะ
จะ
เอาแม่ไปไหนอะ
กระทกโลกเข้าไปในบ้าน
บอ
เด็กๆอยู่ในห้อง
รอบ
ป่ากำลังกลับบ้านกันแล้วเนอะเอาเลย
เดี๋ยวลูกเอาลูก
เอาไปสอนเอาไปกินกินเอาไม่ให้
โอ้ย
เอาบีบทางท้ายรถก่อน
ไออีก
เออ เอาเลย
เออ
เออโอ้รถกับคันใหญ่ค่ะ
ค่อยๆโยกเอาไม่เป็นไร
เอา เอาเลย เอาให้มันร่วงสักสี่ห้าลูกก็ได้
มาได้อีกมา มา มา มา
เอาไปไปนะ
หักหักขวาไว้ก่อนหักขวาสุดไว้ก่อนหักขวาสุดไว้ก่อนถอยมาพี่ดูให้ถอยมา
นั่น
ให้เอาเข้าใต้ถุนดีกว่า
ถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมา มา
ถอยอีก
มา มา มา
อีก
มา
อีก
มา
อ่าอายกหน้า
พอพอ ซ้ายสุดซ้ายสุดโยกเอา
ยกหน้า
ซ้ายสุดเดินหน้าโยกเอาจะดูหน้าให้
เอาสัมผัสไปดึงเอาโครงกระโดดลูกนั้นออกเลย
ซ้ายสุด มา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 
โยกเลย
มา
อีก
พอ
อ่า
พอพอ
อ้าวโยก
ขวาสุดขวาสุดขวาสุดก่อนแล้วก็ถอย
เอาถ้าเกิดเห็ดนมแล้วสิหักพวงมาลัยได้บ่
ไม่ได้เขาบอกเดี๋ยวลูกก็ขับเป็น
เนาะแพนด้าเนาะ
มามาถอยมา
น้องชอบทำลง
มา มา มา
ป้าถอน
มา
ฮะ
มา
เอาขึ้นไปละสัมผัสมันโมโหโมค่ะลูก
เนี่ยไอ้สองลูกภาระเลยเนี่ย
เออ ต้องเก็บ
รอสุกอย่างเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ
ไม่คือว่ามันจะลอกไม่กินไงอยู่ตรงนี้
อืม มันอยู่หน้าบ้าน
นู่นน่ะข้างบนกำแพงมันเต็มอยู่นะ
เออ
อ่ะอ่ะนู่นน่ะเห็นไหมน่ะเต็มเนี่ยน่ะถ่ายดีๆมันใบมันบังเฉยเห็นไหมนี่พวงใหญ่นี่
เห็นแล้ว
เนี่ย
บางทีเมื่อวานอ่ะมันไอ้มันมืดไงเรา
ย้อนแสง
เนี่ยต้นนี้ยังไม่แก่นี่เห็นไหมนี่ต้นนี้ยังอ่อนของต้นนั้นอีกไว้ดู
มองมาเราไม่ค่อยเห็น เนี่ยมาดูใกล้ๆเราจะเห็นเนี่ย เพราะว่าบางทีเราเราถ่ายไปไกลๆเนี่ยมันเขียวๆมืดๆมันกลมกลืนกันหมด
แต่เขาเก็บไปขายเขาเก็บแล้วก็ไม่อร่อยแล้วมันจะมันจะเป็น
เนี่ย
นี่เอาแบบนี้
ขีด
เออ มันกลมกลืนกันหมดไง
โอ้นี่
ๆเนี่ยห้อยเต็ม
เออ บางทีเราถ่ายไอ้ช่วงค่ำๆโพเพโพเพใช่ไหมล่ะ
มันเขียวเออ
ลูกมันก็เขียวใบมันก็เขียวเรามองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ ดกมากเลย
เนี่ย อืม
พี่พันธ์สวัสดีครับพี่ครับพี่ปุ้ยสวัสดีครับ
ไป ค่ะ
ป้าถอนอะไรอีกอ่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะพี่น้องยาวขอบคุณครับ
ไปเดินทางปลอดภัยเด้
ครับ
ค่ะแม่
อโอเค
เอาขึ้นรถให้หมดเลย
คุณคะ
โอ่เครักนะเออ
พี่เปิดประตูนี้
ค่ะ
อ่ะเดินทางปลอดภัย
กลับบ้านแล้วเนอะ
มีอะไรก็ไปแจกกันกินเด้อ แจกกัน
ค่ะ
เอาแม่ไปด้วยหน่อยสิ เพราะว่าเดี๋ยวก็มาอีกเนี่ย
โอ้ยเอาไปก็เอาไปรักษานะล้มขาแพงอยู่เนี่ย ไม่ขาขาไม่ถูกนะขาแพง โอเค bye bye ขับรถ
โอเคค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะแม่
ปลอดภัยนะโอเค
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ้าวเราเอาถุงมาด้วยอยู่นี่
เจอกัน
อืม
บอกผมสิเอาของมาขายนี่เลย
อืมค่ะกลับบ้านแล้วเนอะขอบคุณแม่นงเยาว์และครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ